ร้อนๆแบบนี้เรามากินไอศกรีมก่อน คือปีนี้มันมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายเลยใช่ไหม ที่เราไม่คาดคิดเลย แผ่นดินไหว เพราะฉะนั้นแต่ละมื้อแต่ละวันน่ะ แต่ละมื้อแต่ละ day เราคิดว่าเราคงจะปล่อยเวลาไปเฉยๆ โดยไม่ทำอะไรไม่ได้แล้วแหละ ไม่ทำอะไรที่หมายถึงว่า มีเป้าหมาย ลองทำ หาเงิน เราว่าปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับเรานะ คืออย่างน้อยเราก็ได้เริ่มต้นนะ มาเริ่มต้นตั้งแต่เดือนธันวาคม คือเริ่มต้นอะไร เริ่มต้นขายในแพลตฟอร์มออนไลน์ ที่เพื่อนแนะนำให้ เราเห็นรายได้ของเพื่อนแล้วเราก็ว้าวว้าวว้าว คือไม่น่าเชื่อว่าเขาแค่ถ่ายอะไรลงเล่นๆนะ จากงานที่เขาทำ อย่างเช่นถุงมืออุปกรณ์อย่างเงี้ยที่เขาสอนอยู่อะ ก็มีรายได้เป็นหลักพันเลยที่เขาให้ดู เห็นแบบนั้นเราก็รอช้าไม่ได้ เราก็เลยให้เขาสอนให้ เพื่อนสอนให้ว่าทำอย่างไรยังไง ลงรูป ลงคลิป ทำคลิปค่ะ การเอาตะกร้ามาใส่ยังไง พอเพื่อนสอนให้เราก็ทำ เราก็อยากได้เงิน เราก็ทำ ทำ ทำ นั่นแหละ ก็มันคือ อย่างน้อยมันก็มีโอกาสเป็นทางเลือกให้เราทำ ไม่งั้นเราจะไปหาเงินยังไงอะ ไปรับจ้างอะไรอะ แรงก็ไม่แข็งแรงเนี่ย แบกหามอะไรก็ไม่ได้ ก็ต้องทำในแพลตฟอร์มออนไลน์อะ มันอาจจะยังไม่ได้เยอะ แต่ว่าเราก็วางเป้าหมายไว้ว่า อย่างน้อยถ้าร้านของเราเป็นที่รู้จัก ต่อไปต่อไป ปีนี้ได้แค่นี้ สมมติปีนี้นะ เดี๋ยววันนี้ได้ 79 บาท ปีหน้าเดือนนี้เหมือนกัน เดือนเมษายนเนี่ย วันที่ 6 เหมือนกันเนี่ย 6 เมษายน 79 ก็จะกลายเป็น 790 ปีต่อไปก็ 7,900 ปีต่อไป มันต้องดีขึ้นนะ นี่คือแนวความคิดของเรา เพราะฉะนั้นเราไม่ท้อ เราไม่ท้อแท้ มันจะได้น้อยได้มาก เราก็จะมุ่งมั่นทำต่อไปอะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมข้อที่หนึ่งมันฟรี ก็ไม่ได้เสียค่าใช้จ่าย ไม่ได้เสียค่าเช่า ไม่ได้เสียค่าเดินทาง ไม่ได้เสียค่าอะไรต่างๆ เสื้อผ้าไม่ได้เสีย นี่คุณถ่ายรูปลง ติดดอกไม้ ดอกไม้ ถ่ายลง ถ่ายคลิปลง ทำอะไรในรูปแบบของเราอะแต่บางทีมันก็ได้ผ่อนคลายด้วยซ้ำนะ เพราะถ้าเราออกไปข้างนอก ถ้าสมมติเราขับรถออกไปข้างนอกวันเนี้ย อย่างเราไม่ซื้ออะไรเลยนะ เฉพาะค่ากินก็500แล้ว อะไรนี่แหละ ของกินเยอะแยะเนี่ย ค่าข้าว ค่าน้ำ ค่าอะไรอะแล้วร่างกายก็เพลียก็ง่วง คือถ้านานๆทีออกไปอะได้อยู่ แต่ถ้าเราเคยลองเราออกไปทุกอาทิตย์เพื่อทำคอนเทนต์เหนื่อยมากๆ พลังงาน energy ไม่ได้ เราปรับเปลี่ยนใหม่หมดเลย เราปรับเปลี่ยนความคิดว่าทำในห้องของเราทำห้องของเราให้เป็นคาเฟ่ หมายความว่าไง คุณสามารถ minimal <laughs> minimal จัดห้องของคุณได้ มันมีสินค้า มันมีเครื่องอะไรต่างๆ มากมาย เครื่องเฟอร์นิเจอร์ที่ราคาไม่แพง ใช่ไหม แล้วก็ชอบชอบมาแล้วก็จัดตกแต่งเน้นความสะอาดมุมนั้นมุมนี้เอาดอกไม้อะไรมาใส่นี่มันก็ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเราว่าเราเริ่มต้นจากบ้านบ้านของเรานี่แหละ ไม่ต้องออกไปให้มันสิ้นเปลืองให้มันเหนื่อย แล้วมันได้พลังงานง่วงก็นอนตื่นมาชั่วโมงนึงทำต่ออะไรเงี้ย เพราะถ้าไปข้างนอกแล้ว energy ไม่ได้ หน้าตามันไม่ได้นะ คนดูเขาจะในกล้องเขาจะดูออกในแววตาว่านี่เหนื่อยแล้วเราอ่อนเราโหยโรยแรงแล้ว <laughs> เวลาทำคลิปวิดีโอบทพูดบทอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นนั่นแหละก็คือเราใช้บ้านของเราใช้ห้องของเรา เป็นคาเฟ่เป็นอะไรนะคะ เลือก เก้าอี้อะไรต่างๆ ก็แค่ซื้อเบาะมาใส่ เบาะหุ้มเก้าอี้ เบาะรองนั่งสวยๆน่ารักได้แล้ว นะส่วนเครื่องปิ้นอะไรต่างๆมันก็มีอยู่แล้ว ส่วนของใช้ที่คุณจะเอามาลงทำคลิปวิดีโอมันก็มีในบ้านอยู่แล้ว เสื้อผ้าใช่ไหมตุ้มหูเครื่องประดับอะไรเงี้ยของกินอย่างเงี้ยมันลงได้หมดเลยว่านั้นไม่มีอะไร ไม่มีอะไรในแพลตฟอร์มออนไลน์ที่เขาขายจะไม่มีในบ้านของเรา มีแทบทุกอย่างปลั๊กไฟ แป้งกิ๊บ หมดเลย เสื้อกางเกง หมดเลย <laughs> ชุดชั้นในก็ยังมีเลย <laughs> เพราะนั้นเราไม่ต้องกังวลแล้วกับสินค้า แล้วก็เริ่มต้นจากบ้านของเราไม่ก็จะบอกกับทุกคนว่า นี่แหละการทำแบบไม่ต้องลงทุน หลักการคิดง่ายๆ ปกติเราเป็นคนชอบกิฟใช่ไหมแล้วมันใกล้กับอะไรอะเทศกาลสงกรานต์เนี่ยกิฟดอกไม้อะไรเนี่ยก็ได้อยู่แล้ว คนอื่นอาจจะว่ามองว่าโอเวอร์อะไร แต่ว่าเรามองว่ามันเป็นสีสันไงมันความสุข สีสันความสุขมันเป็นบุคคลนะเราไม่ต้องไปว่าเขานะคะ ไม่ต้องไปว่าเขาเพราะว่า เราไม่รู้ว่าเขาเป็นคนยังไงเดี๋ยวไปยุ่งกับคนอื่น <laughs> ยุ่งแต่เรื่องของตัวเองพอเขาเรียกว่าอะไรนะที่เคยได้ยินบ่อยๆที่เขาบอกว่า เข้มงวดกับตัวเองจะไปเข้มงวดกับคนอื่นใช่ไหม เพราะฉะนั้นในยุคปัจจุบันเนี่ยก็จะบอกเพื่อนๆว่าเนี่ยเริ่มต้นในห้องของเราหยิบจับอะไรมาถ่ายคลิปลงคลิป แล้วเดี๋ยวนี้ทั้งภาพทั้งคลิปมันทำได้หมดเลย มันสามารถที่จะสร้างเป็นคอนเทนต์ แล้วก็ลงปักตะกร้า มีเงินรับเงินจากค่าคอมมิชชั่นทำได้หมดเลย แต่คนที่ไม่ทำเนี่ยมองข้ามไปหรือว่าอะไรที่เราเสียดายมากๆเลยนะ บางคนแบบเขามี create เขามีความคิดไอเดียสร้างสรรค์นะแต่เขาไม่ได้เอามาทำเอามาใช้ก็เสียดายอยู่ เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่ยังไม่ได้ทำอะไรเป็นจริงจังก็ลองดูในแพลตฟอร์ม นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเริ่มต้นไม่ต้องดีที่สุดนะโทรศัพท์ต้องแพงที่สุดไม่ใช่นะคุณต้องมีสวยที่สุด <laughs> ไม่มี <laughs> เนี่ยเราก็แบบมีแอปเนี่ยมันมีแอปแต่งหน้าแต่งอะไรใช้ไปเถอะทำไปเถอะมีอะไรให้ทำให้ใช้ก็ทำไปนะอย่าไป worry กับชีวิตนี้มากมายเนี่ยเป็นคำแนะนำนะเพราะฉะนั้นลองไปทำเผื่อค้นพบตัวเองเผื่อบางคนแบบ โอ้สร้างสรรค์แรงบันดาลใจฉันมาทางนี้ฉันเป็นตัวของตัวเองฉันชอบแบบนี้ก็จะได้รู้ได้ค้นพบตัวเองแล้วก็พุ่งเป้าไปแล้วก็มีรายรับเข้ามา เป็นหมื่นเป็นพันมันแล้วแต่มันการันตีไม่ได้เพราะมันเป็น infinity เป็นที่สิ้นสุดมันไม่แน่นอน ค่าคอมมิชชั่นของเรา แต่ถ้าคุณทำแน่นอนสม่ำเสมอต่อไปต่อไปปีต่อๆไปหลายๆปีอย่างน้อยเราคิดว่ามันก็จะเป็นรายได้ที่ทำให้เรา อยู่เรียกว่า กินของที่เราอยากกินไปเที่ยวมีเงินซื้อช็อปเสื้อผ้าเครื่องสำอางหรือเครื่องประดับที่เราอยากได้นะคุณภาพชีวิตมันดีขึ้นเพราะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่เริ่มต้นทำแล้วก็ยังไม่ได้เริ่มต้นก็ลองมาตัดสินใจดู Love you.